รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแจงยิบนะครับมาตรการเยียวยาระยะที่สามใครคือกลุ่มเป้าหมาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้ออกมาชี้แจงนะครับเกี่ยวกับการเยียวยา ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับระยะที่สามนอกจากกลุ่มอาชีพอิสระแล้วยังมีกลุ่มเกษตรกรราวเก้าล้านครัวเรือนนะครับเข้าสู่มาตรการ เงินเยียวยาด้วยนะครับ จากมาตรการดูแลนะครับและเยียวยาประชาชนจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ในระยะที่สองนะครับหนึ่งในมาตรการที่ลงไปถึง รากฐานนะครับหรือฐานรากนะครับ คือมาตรการการเยียวยาการช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ระยะเวลารวมทั้งสิ้นสามเดือนนะครับในเฟสแรกนะครับและอาจจะต่อเป็นหกเดือนในอีกต่อไปนะครับ ให้กับแรงงานลูกจ้างและอาชีพอิสระนะครับล่าสุดรัฐบาลได้ออกมาตรการระยะที่สามออกมาอีกแล้วนะครับเป็นพรก.เงินกู้สามฉบับ วงเงินมากกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่รับความสนใจอย่างมากคือมาตรการการเยียวยาเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทนะครับและเกิดคำถามขึ้นมาว่า ในครั้งนี้นะครับใครจะได้รับสิทธิ์ในการเยียวยานี้บ้างนะครับ นายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับกล่าวอีกว่านายกรัฐมนตรีได้ย้ำว่านะครับเราจะต้องดูแลทุกภาคส่วนของสังคมนะครับพรก.ที่ออกเงินกู้หนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับจะครอบคลุม ประชาชนมากขึ้นนะครับเข้าไปเยียวยาคนว่างงานนะครับภาคเกษตรกรสาธารณสุขนะครับส่วน สาเหตุที่ต้องมีการกู้เงินนั้นเนื่องจากรัฐบาลนะครับได้ใช้งบที่มีอยู่ในการต่อสู้กับโควิดโดยเฉพาะงบกลางนะครับก็ใช้ไปเยอะนะครับแต่ยังไม่เพียงพอนะครับจึงต้องเกิดการกู้เพิ่มเติมครับ โดยก้อนแรกนะครับที่ประชาชนนะครับได้รับผลกระทบ นะครับวงเงินหกแสนล้านบาทนั้น เป็นการอุดช่องโหว่นะครับส่วนหนึ่งยังคงไปดูแลอาชีพอิสระนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับครั้งนี้เสนอกลุ่มเกษตรกรไปด้วยนะครับเนื่องจากเกษตรกรเป็นกลุ่ม ส่วนใหญ่ของเศรษฐกิจครั้งนี้นะครับก็กระทบและยังมีกลุ่มที่เป็นสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรที่เข้ามาเป็นแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับประสบภาวะตกงานและกลับบ้านรวมถึง ราคาพืชผลเริ่มตกอีกแล้วนะครับ ส่วนเกษตรกรนะครับจะดูแลเป็นรายครัวเรือนนะครับปัจจุบันมีราวๆเก้าล้านครัวเรือนนะครับซึ่งดูจากข้อมูลที่ขึ้นทะเบียนนะครับจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และธกส. ซึ่งปัจจุบันนะครับมี อยู่ข้อมูลอยู่แล้วนะครับ โดยรูปแบบน่าจะเป็นตัวเงินนะครับเพื่อเพิ่มสภาพคล่องเพียงแต่รูปแบบว่าจะให้เท่าไหร่จะเช็ค ให้ชัดเจนก่อนนะครับขณะนี้กำลัง ลงรายละเอียดและ เตรียมการนะครับโดย ทั้งหมดนี้นะครับต้องผ่านครม.นะครับโดยจะดูแลใน แนวที่นะครับถือปฏิบัติอยู่คือ เพิ่มสภาพคล่องนะครับจัดเงินทุนให้เกษตรกร รอบนี้เงินที่ จะเติมส่วนนี้นะครับคือเงินเติมเป็นครัวเรือนนะครับเพื่อให้มีต้นทุนและเงินไปเพาะปลูกนะครับที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาด และยังมีญาติที่กลับสู่ครัวเรือนด้วยนะครับส่วนกลุ่มธุรกิจการท่องเที่ยวโรงแรมขายของนะครับกลุ่มนี้ไม่ได้ถูกเจ้าหน้าที่สั่งปิดโดยตรงนะครับแต่ต้องปิดกิจการของตัวเองจะช่วยเหลืออย่างไรนายอุตมะกล่าวว่าลูกจ้างพนักงานและ ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับครม.ก็ได้มีการหารือเช่นกันและนายกก็สั่งการให้กระทรวงแรงงานไปดูว่าจะทำอะไร กับกลุ่มนี้ได้บ้างนะครับ ด้านมนุษย์เงินเดือนนะครับ ที่ถูก ออกจากงานนะครับแต่ถูกลดรายได้จะช่วยเหลืออย่างไร ถ้าอยู่ในระบบประกันสังคมนะครับก็จะเข้าตามเกณฑ์ประกันสังคมส่วนอาชีพอิสระกระทรวงการคลังนะครับก็ดูแลอยู่แล้วและมี อีกกลุ่มที่จ่ายเงินเข้าประกันสังคมเองก็รับเงิน ห้าพัน บาทนี้ด้วยนะครับขณะที่ สิบสี่ ล้านคนที่รับ จากบัตรคนจนนะครับจะได้อะไร จากมาตรการนี้หรือไม่นะครับ ในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่รับอยู่แล้วนะครับก็ยังคงได้รับต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่อยู่ในบัตรคนจนนะครับถ้าได้รับผลกระทบก็ยังได้รับสิทธิ์เยียวยา ห้าพัน บาทนี้ด้วยนะครับ นายอุตมะยืนยันแล้วนะครับว่าเราสามารถได้รับ ห้าพัน บาทแม้ว่าเรามีบัตรคนจนครับ ไขข้อสงสัยหลักเกณฑ์การโอนเงิน ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกันเข้าแบบไหนบ้างนะครับก็วันนี้ก็เราจะมาสรุปกันนะครับ เปิดหลักเกณฑ์การโอนเงิน ห้าพัน บาท ให้ผู้ได้รับสิทธิ์นะครับจากการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับเช็คกันง่ายๆแต่ละรอบนะครับจะเข้าวันไหนเข้าแบบไหนกันบ้างมาดูกันเลยครับ จากกรณีที่รัฐบาลนั้นเปิดมาตรการการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนะครับนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนนั้น โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ก่อนนะครับ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคนะครับ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับเผยข้อมูลว่าหลักเกณฑ์การโอนเงินนั้นนะครับแต่ละคนจะได้รับไม่เหมือนกันครับโดยจะโอนเงินเป็นรอบนะครับทั้งหมดสามเดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ อาทิเช่น นายแทนนะครับ ลงทะเบียนแล้ว คุณสมบัตินะครับ ผ่านเกณฑ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาท เข้าครั้งแรกวันที่ เก้า เมษายน รอบต่อไปก็จะได้ เก้า พฤษภานะครับ และ เก้า มิถุนาโดยจะได้รับเงินจนครบกำหนดครับ ถัดมานะครับ นางจอย ลงทะเบียนนะครับ แล้วคุณสมบัติผ่านเกณฑ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาท เข้าครั้งแรก สิบ เมษายน รอบต่อไปก็จะเข้า สิบ พฤษภาและ สิบ มิถุนายนนะครับ โดยจะได้รับเงินจนครบกำหนดครับ ทั้งนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ ได้รับเงิน ห้าพัน บาทแล้วนะครับ ยืนยันว่าจะได้รับ สาม เดือนอย่างแน่นอนนะครับ เพราะอยู่ในเงื่อนไขนะครับ ส่วนจะขยายเวลาจาก สาม เดือนเป็น หก เดือนนั้นหรือไม่นะครับ รัฐบาลก็ยืนยันว่า ดูแลได้นะครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าสถานการณ์นั้นจบก่อนก็อาจจะเป็นการ เยียวยาแค่ สาม เดือนก่อนนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับของการแจกเงิน ห้าพัน บาท เฮลั่น กระทรวงการคลัง เล็งแจกเงินเกษตรกรหลังละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้นนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ เล็งนะครับกำลัง เตรียมมาตรการนะครับ การแจกเกษตรกรหลังละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้ เก้า ล้านครัวเรือนนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนใดทั้งสิ้นนะครับ ได้ทั้งหมดชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน ประมง ปศุสัตว์ เร่งสรุปวิธีการนะครับ จ่ายก่อนเสนอให้กับที่ประชุมคณะรัฐมนตรี วันที่ เก้า เมษายนนะครับ นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงมาตรการการช่วยเหลือ เยียวยาเกษตรกรนะครับ จากโควิด สิบเก้า ว่า ในวันที่ สิบ เมษายนนะครับ จะหารือกับผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกสนะครับ เพื่อหาข้อสรุปกับมาตรการการช่วยเหลือเกษตรกรที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง ก่อนเสนอให้กับครม.เห็นชอบโดยเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งจากการหารือเบื้องต้นนะครับ ยังมีรายละเอียดต้องกลับไปพิจารณานะครับ ยังไม่ได้ข้อสรุป นายอภิรมย์ สุขประเสริฐนะครับ ผู้จัดการธนาคารธกส.กล่าวว่า การหารือในให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะครับ ยังไม่ได้ข้อสรุปใดๆนะครับ เนื่องจากต้องไปทำรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในประเด็นที่สำคัญ สาม ประเด็นนะครับ คือ หนึ่ง จะให้ความช่วยเหลือเป็นครัวเรือนและให้จำนวนกี่ครัวเรือนดีนะครับ ข้อที่สอง ให้เงินช่วยเหลือครัวเรือน จำนวนเงินเท่าใดต่อครัวเรือนนะครับ ข้อที่สาม วิธีการจ่ายเงินจะจ่ายกี่ครั้ง หรือครั้งเดียวโดยต้องคำนึงถึงงบประมาณจากพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทนะครับ ให้อยู่ในส่วนของวงเงินเยียวยา นะครับ หกแสนล้านบาท ที่ดูแลทั้งด้านสาธารณสุขนะครับ อาชีพอิสระและเกษตรกร นายอภิรมย์นะครับยังกล่าวอีกว่ายังมีรายละเอียดต้องไปดูเพิ่มเติมว่ากลุ่มเกษตรกรที่จะต้องนะครับไม่ซ้ำซ้อนกับอาชีพอิสระที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ผ่านการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพราะในหลักการกระทรวงการคลังไม่ต้องการให้ มา มาตรการช่วยเหลือซ้ำซ้อนกันนะครับ เพราะ ต้องการกระจายการช่วยเหลือไปให้ถึงจำนวนคนกลุ่มมากที่สุดนะครับ นายอภิรมย์นะครับกล่าวว่า สำหรับกลุ่มเกษตรกรนะครับที่จะรับเงิน ช่วยเหลือนะครับจะครอบคลุมทั้งชาวนาชาวไร่ชาวสวนชาวประมงและปศุสัตว์ที่มีการลงทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับประมาณ เก้า ล้านครัวเรือนโดยไม่จำเป็นนะครับต้องมาลงทะเบียนใหม่เพราะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขึ้นทะเบียนไว้หมดแล้วนะครับกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีส่วนเก็บตกบ้างนะครับนิดหน่อยเท่านั้น วันที่ สิบ เมษายนนะครับจะสรุปมาตรการได้แน่นอนนะครับหากจ่ายครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหมือนอาชีพอิสระนะครับ เก้า ล้านครัวเรือนก็จะได้เงินไม่เกิน อ่าก็จะใช้เงินนะครับไม่เกิน หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทซึ่งเป็นการใช้เงินจากพรก.กู้เงินนะครับไม่ได้ใช้เงินของธนาคารโดยการจ่ายเงินนะครับจะจ่ายผ่านบัญชีธกส.ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับเป็นลูกค้าที่มีบัญชีธนาคารทั้งหมดนะครับของธกส.เหลือ สี่แสน ครัวเรือนที่ไม่มีบัญชีนะครับนายภิรมย์กล่าว นายภิรมย์นะครับกล่าวไว้ว่านะครับในหลักการการช่วยเหลือคงไม่น่าได้เงินมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือนนะครับเพราะเป็นมาตรการช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบ และเกษตรกรนะครับแต่ แต่ละผลผลิตเช่นข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดก็มีมาตรการการช่วยเหลือเฉพาะส่วนอยู่แล้วนะครับ เช่นมาตรการการประกันรายได้ซึ่งเงินช่วยเหลือทั้งหมดจะอยู่ในวงเงิน หกแสนล้านบาทนะครับตามกรอบพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท